สี่ตีห้า อัดกาแฟให้เด็กๆเขาหน่อย <laughs> ไม่ได้หรอก น้องเราต้องดูแลดิ โอเค
เท่านี้เหรอคะ
ครับ สองสิบสองป่อง
ถึงจะหมดเหรอ สมาชิกอะไรมีไหมคะ
ไม่มีครับ ไม่เป็นไรครับ กินแล้วมันจะตื่นไหมเนี่ย
ร้อยหกแปด
โอเค จัดไปเดี๋ยวผมขอยืมตะกร้าหน่อยนะ ผมจะแจกน้องๆหน่อย
ได้ค่ะ หลอดไหมคะ
ไม่ต้องครับ กระดกยกซดเลย ไป
เดี๋ยวต้องทอน สามสิบ อืม
ฉันไม่มีไม่มีอะไรเสียเลยก็เท่าที่มีก็เหมือนเคยก็ทั่วไป เขาประเภทรวยจะทำอะไรก็สนใจก็คงจะเห็นหัวใจกันก็คราวนี้ ฉันให้ใจแต่ส่วนตัวเขากลับให้เงินให้พลอยให้เพชรก็เหลือเกินจะสู้ไหว ฉันให้เสื้อเธอแต่เจอตัวเขาให้รถยนต์ไอเราก็แค้นเหลือทนมาต่างกันไกล หันหาทางสู้สู้เขาได้ไง สักถามใจตั้งแต่เช้า เสียงหัวใจบอกเดี๋ยวจะเรื่องยาวถึงคราวดับเครื่องชน หิวก็บอกมาแค่พาไปหาข้าวแกงก็ต่างกับเขาเข้าร้านแพงตลอดไป ร้อนจะแค่ไหนก็มีให้เธอแค่พัดลม
เอ๊ะ คอยทุกคนหน่อย ตาม เอาไป ลุยกัน ทั้งวันทั้งคืน
เติมกำลังก่อน
ฮะ
เติมกำลัง
แต่กำไร <laughs> เอาเลย
เติมกำลังก่อนนะ